สวัสดีครับผมสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีก นะครับในตอนที่สามนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของหัวใจของ ธุรกิจเครือข่าย จริงๆแล้วนะครับผู้คนจำนวนมากเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับก็เพราะว่าเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากประสบความสำเร็จอยากร่ำรวย ทุกคนมีเป้าหมายเหมือนเหมือนกันเมื่อเขาได้เงินแล้วหลายคนก็เริ่มที่จะพัฒนาความคิดมากขึ้นไปกว่านั้น อยากมีชื่อเสียง เกียรติยศ การยอมรับ มากไปกว่านั้น อยากได้อิสรภาพ อยากได้การท่องเที่ยวนี่คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ผมเชื่อว่าทุกคนครับ ต้องการสิ่งเหล่านี้ การที่ผู้คนทั้งหลายต้องออกไปทำงาน เหน็ดเหนื่อยเริ่มงานแปดโมง เลิกงานห้าโมงบางคนทำโอที หลายคน ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรน ไขว่คว้า เรียนรู้ เพื่อให้ได้ใบปริญญามาก็เพียงเพื่อที่จะมีงานมีการทำที่ดีแล้วก็มีรายได้ พูดง่ายๆครับวันนี้หลายคน จะบอกว่าไม่ต้องการเงินคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าวันนี้ทุกชีวิตดำรงอยู่ได้ ต้องใช้เงิน นำไปแลกมาซึ่งปัจจัยแห่งการดำรงชีวิต เราอาจจะบอกได้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนหน้าเงิน หรือเห็นแก่เงิน แต่ถ้าเราไม่มีมัน เราลำบากแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนทำ เหน็ดเหนื่อยก็เพื่อ ซึ่งรายได้ เงินทอง เพื่อที่จะมา ดำรงชีวิตของตัวเองนั่นเองนะครับ เช่นเช่นกับคนจำนวนมากที่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายก็เช่นเดียวกันทำงานประจำมา ทั้งชีวิต ไม่สามารถที่จะบรรลุความฝันของตัวเอง ไม่สามารถที่บรรลุความต้องการของตัวเองได้ แต่ธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี้ครับมันเป็นธุรกิจที่สวยงามครับเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์มาก มันสามารถตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ ถ้าท่านทำมาประสบความสำเร็จ แต่อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคนประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายขายตรงมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่น่ายากมันดูเหมือนง่ายถ้าคนทุกคนเนี่ยทำเหมือนเหมือนกันแต่โดยข้อเท็จจริงก็คือ คนเรามีศักยภาพไม่เหมือนกันไงครับ เมื่อคนเรามีต้นทุนไม่เหมือนกันศักยภาพไม่เหมือนกันแต่ทำเหมือนกันผลลัพธ์ย่อมแตกต่างกัน นี่คือเรื่องธรรมดา แต่วันนี้ Top Up to Lead เรา ด้วยแนวคิดที่เราสร้างขึ้น เราก้าวข้าม สิ่งเหล่านี้ไปแล้วครับ เราก้าวก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาที่จะมา เป็นตัวสร้างความล้มเหลวให้กับทุกคนแล้ว เราได้สร้างเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่เราเรียกว่า ไอ ที เอส เกิดขึ้น มันเป็นเครื่องมือที่ให้ทุกคน นำออกไปใช้ในการสร้างเครือข่าย สิ่งที่ทุกคนมี เหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่เงินครับ คนเรามีเงินไม่เท่ากัน ที่คนมีเหมือนกันก็คือ ต้นทุนมนุษย์ครับ ทุกคนมีญาติ ทุกคนมีคนรู้จัก แต่ที่ผ่านมา เราไม่เคย ที่จะ ได้ประโยชน์จาก ทุนมนุษย์ที่เรามีอยู่เลย คนที่ร่ำรวย เขารู้ ถึงวิธีการที่จะแปลงทุนมนุษย์ให้เป็นทรัพย์สิน เจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์แห่งค่าย ซี พี คนอย่างคุณตันโออิชิ เขารู้วิธีการครับ วิธีการที่จะ เปลี่ยนจากทุนมนุษย์ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ เขาเล่นเกม ที่เขาสามารถชนะได้แต่คนส่วนใหญ่ในสังคม ยังคงเล่นเกมที่คุณไม่มีวันชนะคุณเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่ง ให้กับนายทุน เขาเล่น วันนี้ถ้าท่านอยากจะชนะท่านอยากที่จะ ร่ำรวยเหมือนกับคนเหล่านั้น ท่านต้องเปลี่ยน ท่านต้องเล่นเกมที่ท่านเป็นคนกุมมันเกมที่ท่านสามารถจะชนะได้ ถ้าท่านยังเล่นเกมแบบเดิม ตื่นหกโมง ตอกบัตรแปดโมงกลับบ้านห้าโมง ท่านไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อย่างแน่นอน วันนี้ผมจะมาบอกถึงวิธีการที่ท่านจะเล่นเกมที่ท่านจะชนะได้ครับ ทำไมคนอย่างคุณธนินท์เจียรวนนท์ถึงร่ำรวย เขารู้ครับ ว่าเขาจะหาเงินจากที่ไหน ตั้งแต่เกิด จนตาย ล้วนแล้วแต่มีต้นทุนในการดำรงชีวิตครับ เกิดมาเป็นทารก ต้องกินนม ตายไป ยังต้องใช้ดอกไม้จันทร์เพราะฉะนั้น ในช่วงชีวิตของคนหนึ่งคนตั้งแต่เกิดยันตายใช้เงินมากมายมหาศาลครับในการดำรงชีวิต นั่นจึงเป็นบ่อ เกิดของธุรกิจมากมายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทุกธุรกิจสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แล้วก็แบ่งเค้ก ก้อนนี้กันไป ซี พี ณ ตอนนี้เป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นเจ้าของแมคโครและก็เป็นเจ้ากำลังจะเป็นเจ้าของโลตัส ซี พี ไม่ได้เป็นแค่ กระบวนการกระจายสินค้านะครับ เขาเป็นเจ้าของตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่กระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรรม ผลิตตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พันธุ์สัตว์ จนกระทั่ง ปุ๋ยยาฆ่าแมลง อาหารสัตว์ครอบครองตั้งแต่กระบวนการผลิตแปรรูปจนถึงกระบวนการโลจิสติกจัดส่งสินค้า ถึงมือผู้บริโภค นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ ซี พี ร่ำรวย เพราะเขากลุ่มการบริโภคของผู้คน ตั้งแต่เกิดยันตาย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านอยากจะร่ำรวย ท่านต้องเล่นเกมนี้ครับ แต่แน่นอนครับ วันนี้ท่านจะไปแข่งกับ ซี พี คงเป็นไปไม่ได้ Top Up to Rich เป็นโอกาสอันหนึ่งครับ วันนี้เราได้พัฒนาเครื่องมือทางเทคโนโลยี ที่จะให้ท่านนั้นได้เป็นเจ้าของร่วมกับ Top Up to Rich ด้วย และท่านสามารถจะแปลงทุนมนุษย์ที่ท่านมีอยู่ให้กลับมาเป็นสินทรัพย์ได้ ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดที่เราได้สร้างขึ้น ผสานกับเทคโนโลยีที่เราได้พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอย่างที่ผมบอกไว้ครับ ปีที่ผ่านมาเราได้บทพิสูจน์แล้วนะครับว่าด้วยเทคโนโลยีและแผนการตลาดที่เราพัฒนาขึ้นนั้น สามารถสร้างผลลัพธ์ได้จริง สร้างคนที่มีรายได้หลักหมื่นหลักแสน สร้างคนที่เป็นมนุษย์เงินล้านที่สามารถทำเงินได้มากกว่า สามสิบ ล้านภายในเวลาเพียงแค่ สอง ปีแล้วได้จริง นี่คือพิมพ์เขียวที่เราสร้างเสร็จแล้ว วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาเล่นเกมที่ท่านสามารถจะชนะได้ ทำอย่างไรที่การบริโภคของเครือข่ายมนุษย์ที่ท่านมีอยู่เนี่ยจะสามารถสร้างรายได้กับท่านได้นั่นเอง เราได้สร้างระบบ ไอ ที เอส เป็นเครื่องมือ ที่ให้ท่านใช้ในการรวบรวมผู้คนสร้าง network ผู้คนที่ท่านเป็นเจ้าของขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็เพียงแค่นำ ไอ ที เอส ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ ไปใช้และก็ไปบอกต่อกับผู้คนของท่าน จากท่านสู่ญาติ จากญาติสู่เพื่อน จากเพื่อนสู่ญาติไปเรื่อยๆครับ จากหนึ่งเป็นสิบ จากสิบแตกเป็นร้อย จากร้อยแตกเป็นพัน จากพันแตกเป็นหมื่น จากหมื่นแตกเป็นแสนและเป็นล้านไปเรื่อยๆ ท่านยิ่งมี network ใหญ่แค่ไหน นั่นหมายถึงโอกาสที่ท่านจะมีรายได้ นับหมื่นนับแสนนับล้าน ก็ยิ่งง่ายมากขึ้น แต่วันนี้วิธีการสร้างเครือข่าย คนจำนวนมากยังไม่เข้าใจ ยังนึกไม่ออก ยังหลงทางครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไป การที่ท่านจะนำเสนอสินค้าให้กับคนคนหนึ่งเนี่ย ท่านอาจจะต้องมีสินค้าจำนวนมาก ให้เขาเลือก เพราะท่านไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ท่านจึงต้องมีสินค้ามากมาย ให้เขามาเลือกดูว่าเขาต้องการตัวไหน นั่นคือธุรกิจทั่วไป แต่สำหรับธุรกิจเครือข่ายแล้วนะครับ มันสวนทางกันครับ มันไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอะไรมากมาย ขอเพียงแค่ท่านมีสินค้าเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มันสามารถที่จะทำให้คนทุกคนในโลกนี้ได้ใช้งานมันได้ ท่านก็สามารถจะสร้างเครือข่ายของคนทั้งโลกได้แล้ว และนั่นแหละครับ คือแนวคิดที่สำคัญของ Top Up to Rich ผมพูดมาตลอดเวลา แค่ระบบ ไอ ที เอส ของเราเนี่ยสามารถเติมเงินมือถือได้ คุณก็สามารถจะสร้างเครือข่ายของคนทั้งโลก เจ็ดพัน ล้านคนได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำอย่างอื่นเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะการที่คุณจะต้องมีสินค้าจำนวนมากมาย มันกลับกลายเป็นปัญหา จุดอ่อน อย่างที่ผมบอกไงครับว่า มนุษย์เรามีศักยภาพแตกต่างกัน เรียนรู้ได้ไม่เท่ากัน ถ่ายทอดได้ไม่เหมือนกัน พูดมากได้เงินแค่ร้อย ถ้าพูดน้อยเนี่ยสามารถได้เงินล้านครับ เมื่อมนุษย์มีศักยภาพแตกต่างกัน เรียนรู้ได้ไม่เหมือนกัน ถ่ายทอดได้ไม่เหมือนกัน การที่จะใส่ชุดข้อมูลมากๆให้กับผู้คนเพื่อไปถ่ายทอด นั่นจึงทำให้การสร้างเครือข่ายไม่มีประสิทธิภาพ เพราะการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพนั้นครับ ขอแค่มีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น แล้วทุกคนเข้าใจเหมือนกัน พูดเหมือนกัน แค่นี้ มันก็สามารถจะสร้างเครือข่ายของคนทั้งโลกได้แล้ว หลายท่านคงเคยเล่นเกม ถ้าผมบอกให้คนที่หนึ่งพูดคำว่ากอไก่ คนที่หนึ่งไปบอกคนที่สองต่อว่ากอไก่ คนที่สองไปบอกคนที่สามต่อว่ากอไก่ ถึงคนที่สิบคนที่ร้อยคนพันก็ยังคงเป็นกอไก่เหมือนเดิม แต่ถ้าผมบอกให้คนที่หนึ่งพูดคำว่าไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ท่านว่าคนที่สิบคนที่ร้อย เขาจะพูดคำว่าไก่จิกเด็กตายและเด็กตายบนปากโอ่งหรือไม่ครับ แน่นอนครับ คำตอบก็คือไม่ พูดง่ายๆว่าพอถึงคนที่ร้อยอาจจะเหลือแค่เด็กตายอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือธรรมชาติมนุษย์ ที่ไม่สามารถจะเรียนรู้และถ่ายทอดอะไรที่มันมากๆได้ ด้วยศักยภาพของคนเราที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะต้องส่งผ่านชุดข้อมูล ที่สั้น ที่สุดกระชับที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด และนั่นคือพิมพ์เขียวที่ผมได้บอกเอาไว้ครับ ทำไมปีห้าห้าห้าหกเราจึงประสบความสำเร็จอย่างมากมาย เพราะทุกคนพูดคำว่ากอไก่ตัวเดียว ด้วยแผนการตลาดที่สั้น กระชับ พูดไม่ถึงสามนาทีผู้คนก็เข้าใจ ด้วยเทคโนโลยี ไอ ที เอส ที่เรานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องการเติมเงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดออกไปมันจึงง่าย และมีประสิทธิภาพ สามารถจะสร้างเครือข่ายของผู้คนนับล้านเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเราปรับเปลี่ยน พยายามจะใส่เนื้อหาอะไรให้มันมากขึ้น เราก็จะค้นพบว่า อัตราการเติบโตมันลดลงทันที เราได้บทเรียนเหล่านี้มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ปีห้าแปด พิมพ์เขียวที่เราสร้างไว้ ถ้าเพียงแค่ทุกคนทำตาม คุณก็สามารถจะประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านได้อย่างง่ายดายครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอก แล้วก็ชี้ให้ทุกคนได้เห็น ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง นะครับ ที่เขาพูดถึง หลักคิดง่ายๆวันนี้ ถ้าคุณต้องการรู สักหนึ่งรู ถามว่าคุณนึกถึงอะไร เมื่อผมไปถามกับคนจำนวนมาก คนบางคนก็บอกว่า นึกถึง สิ่ว บางคนบอกนึกถึงสว่าน บางคนบอกว่านึกถึงหัวเจาะ บางคนนึกถึงปืนลำแสงเลเซอร์ที่ยิงแล้วมันเป็นรูเกิดขึ้น หลายหลายคนก็ต่างหลากหลายความคิด แต่เมื่อผมถามกลับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องการรูหรือคุณต้องการสว่าน หรือคุณต้องการปืนลำแสงเลเซอร์ทุกคนบอกหมดว่าต้องการรูเท่านั้นไม่ได้ต้องการสว่านเลยครับ ไม่ได้ต้องการปืนไม่ต้องการเครื่องมืออะไรทั้งสิ้นต้องการแค่รูอย่างเดียว สิ่งที่ผมอยากจะเปรียบก็คือ รู ก็เปรียบเสมือนกับความร่ำรวย การที่หลายคน เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายก็เพราะทุกคนต้องการความร่ำรวย ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นต้องการรู บางทีเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำขอให้ได้มา ซึ่งรูที่เขาต้องการนั่นเอง วันนี้ Top Up Tourist เราได้สร้างเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้ว ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ง่ายๆ เพียงแค่ท่านมีโทรศัพท์มือถือที่ท่านใช้งานเชื่อมต่อกับระบบ ไอ ที เอส เท่านั้นไม่ว่าท่านจะใช้มือถือจอขาวดำหรือท่านจะใช้สมาร์ทโฟน มือถือทุกเครื่องสามารถเชื่อมต่อ ไอ ที เอส และมันสามารถเติมเงินมือถือได้ จบครับ นั่นแหละครับคือเครื่องมือที่สามารถจะเจาะรูได้ สร้างความร่ำรวยได้ ไม่มีความจำเป็น ที่ ไอ ที เอส จะต้องไปทำอย่างอื่นอีกแล้วครับ เพราะท่านอาจจะไม่ได้ต้องการมัน ท่านต้องการรูเท่านั้น ถ้าท่านเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อ วันนี้ ท่านเพียงแค่ออกไปบอกผู้คนถึงวิธีการใช้เครื่องมือ ก็คือสว่าน ที่ทุกคนแค่กดปุ่ม มันก็สามารถเจาะรูได้ถูกไหมครับ เหมือนกับที่วันนี้ถ้าทุกคนอยากจะหุงข้าว ทุกคนคงนึกถึงหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ท่านไปซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามา ใส่น้ำใส่ข้าวปิดฝากดปุ่ม รอเวลา พอถึงพอมันสุกสวิตช์มันก็ดีดขึ้นเองข้าวก็สุกเอง นั่นคือเครื่องมือที่ง่ายที่สุด และทุกบ้าน ยอมควักเงิน ซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เพราะหวังว่ามันจะเอามาใช้สำหรับหุงข้าว คงไม่มีใครคิดอยากจะให้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้แทนตู้เย็น ทำไปใช้เครื่องปรับอากาศ หรือคงไม่คิดว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้านั้นจะสามารถดลบันดาลความสุขอะไรได้มากมาย หรือหม้อหุงข้าวไฟฟ้านั้นจะสามารถนำพาท่านบินขึ้นไปถึงดาวอังคารได้ ท่านคงไม่ได้คิดจะซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเพื่อวัตถุประสงค์เหล่านั้น ท่านต้องการหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเพียงเพื่อมาหุงข้าว เช่นเดียวกัน วันนี้ท่านซื้อ ไอ ที เอส ไป ถ้ามันเติมเงินได้ นั่นคือจบ ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ครับ ว่า ไอ ที เอส เนี่ย มัน เป็นโปรแกรมแบบไหน ระบบมันวางที่ไหน มันประกอบไปด้วยเซิร์ฟเวอร์กี่ตัว หรือคำสั่งที่เขียนใช้ภาษาอะไรเขียนหรือมีโปรแกรมเมอร์กี่คนที่ใช้ที่มาเขียนโปรแกรม หรือมันติดตั้งอยู่ที่ไหน ไม่มีความจำเป็นครับ เหมือนวันนี้ท่านคงไม่ไปถามนะครับว่า Facebook ตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่ไหน ท่านคงไม่ไปถาม ไลน์ ครับว่า ไลน์ ตั้งเซิร์ฟเวอร์หรือเขียนโปรแกรมยังไง ท่านไม่ถามด้วยซ้ำว่าเจ้าของ ไลน์ ชื่ออะไร ท่านเพียงแค่ สามารถใช้มัน ตอบสนองต่อความต้องการของท่านได้คือจบ ท่านซื้อหม้อหุงข้าวมาท่านคงไม่อยากจะรู้หรอกครับ ว่าขดลวดทำความร้อนผลิตจากโรงงานไหนและใช้วัสดุอะไรทำขอแค่มันหุงข้าวได้ แล้วมันสุกท่านก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการแล้ว เช่นเดียวกันครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาบอกกับทุกท่านถ้าไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอีกต่อไปแล้ว ที่จะมาตั้งคำถาม ไอ ที เอส อยู่ที่ไหน เขียนโปรแกรมยังไง นะครับ แค่มันเติมเงินได้ ท่านก็สามารถจะนำไปบอกต่อผู้คน ให้เขาได้รับความสะดวกสบาย ในการใช้ ไอ ที เอส และก็สามารถจะขายมันสร้างรายได้ให้ท่านได้แหละ แต่ที่ผมพูดครับ พูดมากๆเนี่ยมันได้เงินแค่หลักร้อยครับ แต่ถ้าพูดน้อยๆเนี่ยท่านจะได้หลักล้าน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็คือพวกที่ชอบถาม เสาะแสวงหา ค้นหาในสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องค้นหา เหมือนกับอยากจะมาเปิดบริษัทแข่งกับ Top Up Tourist ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นครับ ท่านใช้เครื่องมือที่เราสร้างขึ้น ก็สามารถสร้างความสำเร็จและความร่ำรวยได้ละ ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคน ถ้าท่านต้องการรู้ท่านนึกถึงสว่าน แต่สิ่งที่ท่านต้องการไม่ใช่สว่าน มันคือรู เช่นเช่นกับที่ท่านต้องการความร่ำรวย ให้ท่านนึกถึง Top Up Tourist นึกถึงระบบ ไอ ที เอส นึกถึงการเติมเงินก็พอ ไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องนำเสนอว่า Top Up ไอ ที เอส สามารถทำโน่นทำนี่ได้ แต่การที่เราพัฒนา ไอ ที เอส เพื่อชี้ให้เห็นว่า เรามีทีมงานเรามีเทคโนโลยี ที่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากมาย พัฒนาเทคโนโลยีได้ก้าวล้ำ นั่นก็คือส่วนของบริษัทที่เราจะทำ แต่ในส่วนของสมาชิกที่จะสร้างธุรกิจ แค่ท่านสอนคนเติมเงินมือถือ แค่นี้ท่านก็เป็นมนุษย์เงินล้านได้ละแล้ววันหนึ่งที่ท่านสร้าง network ที่มีผู้คนนับหมื่นนับแสนนับล้านคน ท่านค่อยมาพูดถึงอย่างอื่นต่อ ว่าเครือข่ายที่ท่านสร้างขึ้น ทำอย่างไรมันถึงจะสร้างมูลค่า สร้าง passive income ให้กับท่านได้มากขึ้นมากขึ้นได้ นั่นก็คือสิ่งที่เราเตรียมให้กับทุกท่านก็คือ การเชื่อมต่อธุรกิจอื่นๆ ผ่าน ที ทู อาร์ Shop and Pay แต่สำหรับการเริ่มต้นในการทำธุรกิจ ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันเลย นะครับวันนี้คือข้อคิดที่ผมอยากจะฝากให้กับทุกๆคน ว่าหากท่านอยากจะสำเร็จใน Top Up Tourist นั้นนะครับ อะไรคือสิ่งที่ท่านจะต้องทำ อะไรคือสิ่งที่ท่านจะใช้ในการไปสร้างธุรกิจ และท่านจะได้ไม่ต้องไปสูญเสียเวลา ทำในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ ไม่ต้องไปนั่งตอบคำถามในสิ่งที่มันไม่ได้ก่อให้เกิด ประโยชน์ นะครับ แล้วเราพบกันนะครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ